ความสว่างมันแล้วแต่ว่าจริตของเราเนี่ยไปชอบความรู้สึกแบบไหน เหมือนบางคนชอบไปเที่ยวทะเล บางคนชอบไปเที่ยวภูเขา บางคนชอบไปเที่ยวน้ำตกถูกไหมคะ แต่จริงๆทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็คือธรรมชาติอ่ะแปลว่าเข้าถึงธรรมชาติ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เข้าถึงพุทธมนต์ พุทธมนต์ของบางคนอาจจะเห็นเป็นสีทอง บางคนอาจจะเห็นเป็นสีขาว บางคนอาจจะเห็นเป็นใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือพุทธมนต์เหมือนกัน ก็แล้วแต่ว่าจริตเราอ่ะจะไปจับกับพุทธมนต์ในด้านไหน แต่จะเป็นพลังงานที่ให้ความรู้สึกสว่าง ให้ความรู้สึกสบาย ให้ความรู้สึกละเอียดเนี่ยค่ะ ลองสัมมาอะระหังไปเรื่อยๆ จนจิตเข้าถึงตรงนั้นดู แล้วก็ลองอธิษฐานบารมีเนาะ อธิษฐานบารมีเป็นการตั้งผังความสำเร็จ ว่าสิ่งที่เราอธิษฐานเนี่ยได้ไหม ถ้าสิ่งที่เราอธิษฐานเราได้เนี่ย แปลว่าคลื่นพุทธมนต์มีจริงถูกไหมคะ มันก็จะถูกจูนจูนจูนเข้าหากันเนี้ย ลองต้องลองไปฝึกค่ะ เหมือนพอเราฝึกแล้วเราก็ฝึกเอาออกมาใช้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการที่เป็นกำลังใจในการฝึก แต่ถ้าเกิดฝึกไปเราไม่รู้ว่าจะไปที่ตรงไหน มันจะขาดกำลังใจในการฝึก แต่ถ้าเราฝึกแล้วเนี่ย